กล่าวสวัสดีเยาวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับผมกับวันธรรมดาที่ร้อนตับแตกร้อนแบบ สี่สิบ องศา
เฮ้ยมันก็ร้อนเกินร้อนจนอกหักเลยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับร้อนวะ
ซึ่งวันนี้ผมได้ทำการเติมตังไปนะครับผมเพื่อที่จะมาเปิดสุ่มกล่องของ Dimension Breaker กันนะครับผมอยากได้นาคอสกับหนูเทลมากเลยมาดูกันซิว่าเดือนเกิดของผมเนี่ยจะมีดวงได้กับเขาไหมซึ่งผมเห็นในกลุ่ม RoV มันมีคนได้จริงๆเว้ยและไม่ใช่ตัดต่อด้วยและหลังกิจกรรมเปิดกล่องเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะไปสุ่มหนูอลิสกันนะจ๊ะในร้านค้าพเนจรโอ้ยลายนั้นเป็นพันเลยนะน่ะ
มีแววว่าต้องเหมาหนูอลิส
และสำหรับคนที่ติดตามผมมานานนะครับทุกคนจะรู้เลยว่าไม่มีกิจกรรมไหนที่ผมไม่เคยเหมาเหมาทุกกิจกรรมอาจจะมีเล็กๆน้อยๆบ้างแต่ส่วนมากเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือเหมาหมดเลย
ได้โปรดเรียกพวกพี่ว่าเสียงู
ซึ่งหลังจากกดกิจกรรมทุกกิจกรรมเสร็จแล้วนะครับเราได้มาทั้งหมดเจ็ดกล่องจ้าเริ่มที่กล่องแรกกันก่อนเปิดทีละกล่องพอ
เกือ ได้เป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เพชรได้ไหมเออเพชรเยอะเกินไปแล้ว
หลอกตัวเองไม่ได้อะทั้งๆที่ในใจก็รู้ว่ายังไงมันไม่ได้แต่มันก็อยากได้น่ะเฮ้ยอะไรอะตาอัญเชิญ skin โอ้โห โอ้ย skin อย่างเทพเลยคุณพี่จ๋า skin เขียวด้วยบังเนี่ย ชีวิตคุณผู้ชมคิดว่าคนอย่างผมจะได้ไม่เหลือห้ากล่องแล้วเฮ้ยวันที่ห้าผมเกิดวันที่ห้ายังไงต้องได้ ชิ้นส่วน skin อีกห้าสิบโอ้ยเลขห้าซะด้วยอืมฮ่าเฮฮาเหลือสี่กล่องครับผมผมเกิดเดือนสี่เอออย่างนี้ต้องได้ skin แล้วล่ะ บ้า คือ คือ เออ คนในกลุ่มเขาเปิดได้ไงว่าเขาใช้แค่ไม่กี่กล่องเองเขาใช้แค่กล่องเดียวเขาได้อ่ะ คนขี้โม้หรือเปล่า ขี้โม้แล้วขี้โม้ ขี้โม้ กิจกรรมโมโมบร
อากาศร้อนทำให้คนเสียสติ
อากาศร้อนทำให้ผมเสียแฟน
ไม่ไม่ไม่นั่นไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวก็แย่แล้วมันทิ้งผมที่มีห้องพัดลมไปหาบ่าวที่มีห้องแอร์
โอเคคุณผู้ชมเรายังมีความหวังกับหนูอลิสอยู่นะจ๊ะมาอลิสอย่าให้ปีผิดหวังไม่เหมาได้ไหม เฮ้ยก็ยังได้อยู่เพิ่งโลแรก มาอลิสอืมก็ยังได้อยู่เพิ่งโลสองแต่เอ๊ะเดี๋ยว มันเป็นท่าวิ่งเหรอ แหวะไม่ช่วยเลยไปโลสามหนูอลิสขอไม่เหมา เออ แสบไปยังสวงโลสี่ ไอ้กล่องทองเนี่ยมันทำไมก็ไม่รู้เนี่ยผมมีกล่องเงินอยู่ด้วยอันหนึ่ง เอ้ย ไม่เหมานะเอาดี โอ้ยไม่เหมาได้โปรดไม่อยากเหมาเลย ไม่อยากเหมา กล่องเงินอีกเนี่ยเห็นไหมเอากล่องพวกนี้มาทำอะไรผมยังไม่รู้เลยเออ แบล มีแมวมีแววว่าต้องเหมาอ่ะ เหลือสี่อันเอง มีท่าวาพี่ตูด้วยไหนดูที่ท่าวา เอาท่าสังหารดีว่ะ ไม่เท่ ไม่เหมาเหลือสามอันนี่ไม่เหมา โอ้ย จังกี้สิวะ ว้าว ว้าวประหยัดไปได้กี่ร้อยวะ โอ้ยคอเป็นเอ็นประหยัดได้กี่ร้อยวะโอ้คุณผู้ชมไม่เหมาไม่เหมาได้ไงอะ <laughs> เฮ้ยประหยัดไปได้กี่ร้อยอะ ประหยัดไปได้ทั้งสี่ร้อย เก็บตังค์ไว้เผื่อ skin เข้านะครับผมโอ้โหไอ้ skin สุดโหดนี่เราก็ไม่ได้เลยเลย <laughs> แป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมมีอะไรที่ผมอยากเล่นอยู่อีกสุ่มกิจกรรมนี้ต่อแป๊บหนึ่งนะครับคุณผู้ชมขอขออนุญาตแหละ skin อลิสไว้ทีหลังตอนนี้มันติดลมแบบตังค์มันเหลือเยอะคุณผู้ชมไม่ได้เหมาขอมาสู่วันนี้ต่อนะจ๊ะผมอยากได้ไอรีทอง come on babe เฮ้อได้ทองคำมาสามอัน bro ไอรีทองไอรีทอง โอ้ยทองไปกระตักเลย โอ้โหก็ทองเยอะเกินโอ้หมดแล้ว โอ้แต่ตังค์มันเหลือตั้งหกร้อยเลยนะโอ้โหอีกสักนิดอีกสักหน่อยจะเป็นไรไป น้องคุณผู้ชมเนาะโอ้ยเหลือสี่ร้อยแล้วเหรออีกสักนิดอีกสักหน่อยไปขอขอไอรีทอง ไม่หวังเกินไปใช่ไหมโอ้โหทองมาเป็นกระตักเลยกูจะเป็นสังทองอยู่แล้วเนี่ย โอ้โหตอนนี้ทองแท่งที่ผมใช้แลกไอรีมีอยู่ยี่สิบนะครับผมส่วนไอรีทองในใช้แลกสามสิบหก โปรผมควรไปต่อหรือพอแค่นี้ดิ เฮ้ย โอ้ยได้เป็นชิ้นส่วนของอ้อยมาโอ้ตอนนี้ทองผมมีอยู่ยี่สิบเอ็ดไอรีทองใช้สามสิบหกแลก ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีวะ ไปต่อหรือพอแค่นี้ดีคุณผู้ชมความโลภมันจะครอบงำแต่ตังค์ที่จะเติมทุก skin ที่กำลังจะมานี่มันจะไม่มีแล้วนะเออ <laughs> จากปากแล้วกันด้วย จากปากแล้วกันด้วย เป็นคนที่อดทนรออะไรเนี่ยไม่ได้เลยชาคิดเอ้ยช่างมันเถอะ เหลือเอ่ออันนี้อยู่สามบาทแต่ผมอยากได้อันนี้เพิ่มจังเลยอ่ะไอ้สีของอ้อยอ่ะ เอ้ยยังสุ่มได้อยู่เว้ย ยังสุ่มได้อยู่อีกครั้งหนึ่ง โอ้โหขาดอีกทองครับอีกหนึ่งกองถึงจะแลกได้เออ เอาไปห้าบาทมา เออครบแล้วแลกได้ เลิศเลย สีเขียวสิวะรออะไรอ่ะ ว้าว
The claw of the dragon.
ว้าว
Can you feel its power?
ว้าวเฮ้ยถ้ามันเป็นชิ้นส่วนที่มันประกอบแบบนี้สามารถเอาไปทำบั๊กได้นะ เออถือว่า รอคลิปหน้าไว้ทำบั๊กอีก <laughs> เลิศเลิศเลิศทำไมชายคิดฉลาดแบบนี้เนี่ยโอ้แต่สีนี้ก็สวย ว่าแต่วันนี้เรามาสุ่มอะไรกันนะ มาแล้วครับผม skin น้องอลิสผู้น่ารักของเรานะครับผมโอ้โหมันสวยมันอลังอยู่นะเนี่ยโอ้โห โอ้ สวยอลังมากว่าแต่เฮ้ย bro เรามีสองเมตรถ้านับรวมน้องอลิสไปแล้วเรามีทั้งหมดสามเมตร <laughs>
บอกในเกมนี้กันเวทขายดีแน่นอนแหละมึงเอ้ย
หยุดก่อนไอ้ทิศฝ่ายตรงข้ามเมตรสอง
โอ้ยกี่เกมนี้กันเวทขายดี
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โคตรพิมหากาบหนูอลิส skin นี้พี่ไม่เมา โอ้ miracle เลยเหรอ
มาจ้ากันเวทถูกๆกันเวทถูกๆราคาห้าบาทสิบบาท
โอเคเรามาดู skill หนึ่งกันก่อนเลยอู้สวยมาก
ขอบคุณค่ะ
หมายถึง skill นะไม่ใช่มึง
อ้าว
โอ้โหโหโห สมกับเป็นระดับ miracle โอ้ skill สอง
อุ้ย ยิง
โคตรสวย
ยิงอลิสอลิสอลิสโอ้ย skin ไว้ชมที่หลังตอนนี้เอลสู่เกือบเดี้ยงแล้วไงพูดแล้วก็ซูมเลย
skill สองคือมันจะอลังการไปไหนโว้เป็นหูกระต่ายโว้โอ้ไอ้นี่ก็ปาดจังเลยที่บ้านขายดาบสมุไรหรือไงเด้อเออ
เฮ้ เฮ้ เฮ้ยรับเสียงไว้เลยปาดเลย
มาแล้วค่ะหัวใจหัว
โอ้ผู้ผัวไปเมียมาโอ
หัว้
อลิสไม่ตายสวยมากเจยุยอู้ skin สวย
โฟกัสเกมก่อนเฮ้ยเมื่อกี้เราเกือบเดี้ยงขาป้อมเลยนะอลิส
โอ้ยอดใจรอดู ulti ไม่ไหวแล้วว่ามันจะสวยขนาดไหนไอเดี๋ยวนะโอ้ท่าวาบลิสเหรอหลีกไปที่เอลสู่บังว่ะอู้เป็นพาเลทสัตว์วูสวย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 
หืม โอเคโอเคโอเค skin ไม่ค่อยชมทีหลังตั้งใจ roam หน่อยอลิส
อีกแป๊บหนึ่งมาแล้ว ulti มาแล้วว้าววางเลยโอ้โหตัวอะไรอยู่กลาง ulti วะสวย
ปาดโอ้ย ไปแล้วโว้ยโอ้โห โอ้โห วะ เนี่ย
สวยเว้ยโอ้แต่หนูฆ่าใครได้
ไอ้ skin สวยอะพอเข้าใจแต่ไม่เข้าใจเสียงสุดๆไปเลยอลิส
พี่มาหลอดพี่ต้องใจเย็นๆนะพี่
เนี่ย ทิมปาดเลยไปแล้วโว้ยตีปาดโอ้
พี่ต้องใจเย็นๆนะพี่นั่นในป้อมหนูนะพี่โอ้พูดแล้ว
โอ้
ulti ก็สวยมากเลยโอ้
เนี่ยสวยจริงจากคนที่ตายแดนติ
อลิสมั่งเดินทุกเลนไปทั้งเลน carry เลนกลางมา gank off ให้ด้วยอ่ะศึกมหาเวทพิชิตมาหรือไงวะเนี่ย mage เต็มไปหมดเลย
กันเวทจะกันเวทกันเวทราคาถูกๆห้าบาทสิบบาท
ไปบนโผล่างกันป้อมชีวิตอลิสมันทำทุกอย่างจริงๆโว้ยโอ้ยแต่ skill สองสวยๆเอ้ยเบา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 
มาแล้วค่ะ อื ม
รู้ว่าเก๋าแต่เบาหน่อยโก
แหมก็ skin สวยก็ให้ตุ้ยหน่อยเบอว้ายตุ้ยพนาคนใจนี่
ในที่สุดพี่เอลสู่หนูก็มาแล้วเอาเลยพี่ใส่สุดเลยพี่แต่หนูวิ่งอ้อมไปให้โอ้ยเลือดแค่นั้นจินตนาการลัดช็อตเธอขอบคุณครับพี่
ซอยโอ้โห ไปแล้วค่ะ
สรุปใครเลี้ยงไข่วะเนี่ย
โอ้ยพี่พี่ดูนี่ skin ฟรีอย่างพี่ดูนี่ miracle อย่างหนู
โอ้ยถึง skin พี่ไม่ได้หรูแต่ขาพี่สูงกว่าหนูก็แล้วกันน่ะ
อ้าวเฮ้ย off โดนมาชุโอ้ไม่ทันเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอะไรมาบอกว่าไม่ช่วยโอ้โหหนูเดินช่วยจนขาหนูสั้นเนี่ย
ไม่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 อลิสอันนั้นไม่เกี่ยว
พังพังให้หมดเลนอ่ะพังให้หมดว่าแต่นี่
โอ้โหกลางหัว
mage หรือ off วะเนี่ยน่าจะ
ฉีด
off แล้วโอ
ฉีด้ฉีดเอาไปโดน
ย skill เยอะแยะอะไรขนาดนั้นนี่ไง
จะจุกไปไหนเนี่ย
ไปแล้วจ้าเป็นไง skin หนูสวยเปีล่า
จะจุกไปไหนนี่ฉ ดเลย
โอ้ปีกงานสวยมากพี่เลียวมา
ไม่ต้องห่วงหรอกน้องไว้ใจพี่ได้
คราวหลังเล่นไม่เป็นก็ไม่ต้องหยิบมา
หมายถึงลิเลีย
กูนี่แหละและนี่คือมายากลเสกคนหายไปในพุ่ม
เฮ้อ เนี่ย
ทาดา
ใช้คำว่าหายไม่น่าจะถูกใช้คำว่าสลายเลยน่าจะดีกว่า
เอาเว้ยคีบบนเขาไม่มีใครการป้อมแล้วเอาออฟไปเดินเป๋อะไรตรงนั้นวะน่ะโอ้จีจีชีวิตอลิสกันป้อมไม่น่าจะทัน โอ้ย กล่าวไว้แล้วลิเลียนาจีนแดง
พี่เลี้ยวมาว่าจะไม่หัวจามันแล้วนะ
เกมมันไปถึงไหนแล้วออฟกูยังเดินหลงทางยังกับ จี พี เอส ไม่มีเน็ต
เฮ้อโอ้โห
bye bye
เดี๋ยวโอ้โห ไม่ได้ขยับ
แก๊งเสร็จต้องวิ่งมาการป้อมที่ทีมกูมีห้าจริงปะเนี่ย
และตอนนี้เลี้ยวมาด่ายับเลยแต่จะออกอากาศนะเดี๋ยวช่องบินไอพี่ไว้ได้ใจดำพี่ไว้ได้ใจดำ
โดเอ้ยแตกหมดแล้วป้อมเนี่ยมันเกมห้าคนหรือเกมเล่นสี่คนวะเนี่ยอลิสละงง
ขนาดหนูเป็นนาตยาหนูยังดันป้อมเลยค่ะ
โธ่ไม่เพเธอใจเด็กขาดความอบอุ่น
เลียวมาก็ด่าทั้งเกมเลยแต่รับไม่ได้กับเสียงพี่เลียวมาเหลือเกิน
พูดก็เหมือนกูรับเสียงมึงได้อะลิศ
ขาหนูก็มีแค่นี้ขยันให้กูเดินเหลือีเกินอา
ฉ ด
โอ้โห
มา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 สอนแล้ว
มันแหลกอะไรขนาดนี้เนี่ย
ป้อมสุดท้ายต้องการ
โอ้โห
พี่ไว้ที่ใจดำพี่เหลีย
ไว้ให้ได้โอเค โอ้ยใจหายหมดเลยนึกว่าป้อมจะแตกซะแล้ว
ปะหมูเฮาเอาคอง
เดี๋ยวใจเย็นเพียวสุดแล้วใครจะแทงอ่ะ จบทุกอย่างที่กูจริงๆ
เอาด่ะเลือกโลมาเองไม่ต้องบ่นหรอกก็ยิงอยู่เนี่ย
แล้วพี่เอลสูเมื่อกี้ไม่รู้ไปสะดุดยอดหญ้าที่ไหนตายโอ้ยสภาพตัวตีป้อมเหลือยุ้ยกับบลิสเนี่ยนะมันจะจบได้ไหมล่ะเนี่ย
ให้ตายก็จบไม่ได้แล้วถอยกลับมาเถอะ
แข็งใจว่ายุ้ยอลิสมาช่วยแล
พี่ไว้ที่ใจดำพี่ไว้ที่ใจด้ำเนี่ย
วโอ้โน
อ้าวชิปเปกแล้วลิศเหลือเราสองคนเสียก๊อตแง่แซ่เพื่อน
เดี๋ยวนะเอลสูนี่มึงไม่นับเลียวมาได้ไงวะเนี่ย
สงสัยเอลสู่ตกคณิตแต่เรายังพอมีอืมคิดอีกทีเวลาไม่เหลือแล้วล่ะไปกลับกันหมู่เฮา
เกมนี้มันยากเย็นแท้หนอ
ยังไงป้อมนี้ก็ห้ามแตกต่อให้ตายยังไงป้อมนี้ก็ห้ามแตกโฟกัสป้อมนี้ห้ามแตกเด็ดขาด
อลิส ป้อมกลางอลิส ป้อมใหญ่อลิส อลิสคีบเข้าป้อมใหญ่
ยังไงอลิสโอ้ยหุบปากนี้อลิสจากการป้อมให้ป้อมนี้แตกไม่ได้
อลิสคีบเข้าป้อมใหญ่ อลิสมึงฟัง
อย่าแตกโอ้ยเห็นไหมแตกเลยอ้าว
คีบป้อมไอ อลิสกูบอกว่าคีบเข้าป้อมใหญ่
ไอเราก็โฟกัสแต่ป้อมล่างคีบเข้าป้อมกลางก็ไม่บอกว่ากูกาและความผิดที่เป็นของดีเค
ไม่ไม่ไม่หนูไม่ต้องมาอ้างความผิดของดีเคทเลย
รวมๆแล้ว skin นี้ของอลิสสวยมากราคาไม่แพงเพราะหนูไม่ได้เหมาเอาไปเลยสิบเต็มสิ เจยุยมั่งล็อกมงว่าแต่ก่อนอื่นก่อนได้เลยเรื่อยๆนะมาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ย จะบอกว่าไม่ช่วยไม่ได้ขาสั้นๆกูก็ขยันเดินไปช่วยเหลือเกินโยนเฉยเลยรับไป report
กันเวทครับกันเวท
นี่ยังขายอยู่อีกเลยเนี่ยเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่างูนะครับหากอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ อะไรเนี่ยตัวนี้จะร้องอะไรเนี่ยหากมีอะไรผิดพลาดไปก็กล่าวขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมช่วงนี้อากาศร้อนแบบร้อน ร้อนสุดๆเลยเป็นกำลังใจให้คนทำงานทุกคนนะจ๊ะดูแลสุขภาพรักษาเนื้อรักษาตัวด้วยนะเป็นห่วงนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะปุยปุยมา